สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง Channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่หนึ่งพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะท่านผู้ชมคะวันนี้แอดก็เลยอยากจะมาถามความฝันของคุณยายพญาบึ้งกันนะคะว่า งวดนี้คุณยายฝันอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง Channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้แอดก็มาอยู่ที่ บ้านของคุณยายพญาบึ้งแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ ก็ งวดที่ผ่านมาคุณยายก็ได้จดตัวเลขไว้นะคะท่านผู้ชมเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะแต่ว่า บอกให้ลูกๆหลานๆซื้อไม่มีใครสนใจตัวเลขของคุณยายนะคะก็เลยพลาดไปนะคะท่านผู้ชม ทีนี้วันนี้แอดก็เลยมาตาม ตัวเลขจากคุณยายพญาบึ้งไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ว่างวดนี้คุณยายฝันอะไรยังไงบ้างนะคะ
น้องยายกี่ก้อนมือ จะไปเลยจะบาปไม่ไม่ตามหรอก
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณยายพร้อมกันเลยนะคะ
ไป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 
นี่นะคะคุณยายก็นั่งรออยู่แล้วนะคะท่านผู้ชม ค่ะสวัสดีค่ะคุณยายอ๋อ
จ้า
เป็นยังไงบ้างคะคุณยายสบายดีไหมคะ
ไปดี
จ้า วันคืนวันก่อนก็มาขอโชคกับคุณยายเนาะกับพญาบึ้งค่ะแต่ว่าพญาบึ้งไม่คาบตัวเลขให้เนาะยายเนาะ
เก็บ กินอ้อยเจ้
อ๋อเขาไม่ให้แล้วบอยคุณยาย
เด้งจะมือไอ้เธอโคบ่อันกี้เชิงใจกระทา
อ๋อ
ไอ้เพียงเส้นจุดเองนะสักทีเด้งอ้อยนะ
อ๋อที่เราเส้นไหว้ใช่ไหม
ไอ้เพียงเส้นไว้คือเส้นกินอ้อยเองนะ
ก็พักหลังๆเขาจะไม่คาบตัวเลขขึ้นให้เนาะยายเนาะ วันก่อนเอ็ดก็ไปเอาที่สวนร้างบ้านขยงเก่าค่ะคุณยาย
อืม
พญาบึ้งก็ไม่คาบให้ค่ะ ก็เลยไม่ได้ไม่มีตัวเลขพญาบึ้งไปฝาก เอฟ ซี เลยค่ะคุณยาย <laughs> พักหลังๆก็จะไม่มีตัวเลขพญาบึ้งนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าพักหลังพญาบึ้งจะไม่ให้ตัวเลขนะคะท่านผู้ชมบางท่านอาจจะรอคอยตัวเลขพญาบึ้งนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรเนาะคุณยายเนาะเรา
เต้เต้เต้ยุ
มาเอาตัวเลขความฝันของคุณยายดีกว่า
เออ
ได้ข่าวว่างวดที่ผ่านมาจดตัวเลขไว้ใช่ไหมคะคุณยาย
จดตุกเออันนู้น
อ๋อจดไว้
จดตรงอาเออาหกเอมัดแหจดตุก
อ๋อค่ะ
ก็อายุบ้านอาเลขศูนย์นังเลขห้านู่นก็กระคือติ้งตามก็ติ้งแต่เอง
จดไว้ อ๋อ ช่วงที่คุณยายขอได้ช่วงนั้นได้ห้าตัวเดียวเนาะ
หาตัวเรียก
คุณยายก็จับศูนย์ใส่ก็เลย บอกให้ลูกซื้อก็ไม่มีใครซื้อตามเหมือนกัน
ถึงก็ติ้งตามเต้
งวดที่ผ่านมาก็เหมือนกันใช่ไหมคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาแอดก็เอาแต่อายุคุณยายก็เจ็ดสิบสี่เนาะแล้วก็อายุของคุณตาที่เสียชีวิตไปแล้วห้าสิบแปดเนาะยายแล้วก็บ้านเลขที่ยี่สิบแปดนะคะท่านผู้ชมแอดก็จะลงแต่ตัวเลข
เนี่ย เออ เออ
สามตัวนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะแต่ว่าเลขที่คุณยายตีความฝันเองคือเจ็ดแปดแปดเจ็ดแอดไม่ได้นำลงคลิปเนาะคุณยายเสียดายค่ะ
แปดเจ็ดแปดแปด
โอ้เสียดายมากเลยค่ะ คุณยายเนาะ
ตักโกนกับโกนกับกี้มันส่วนเอ
แล้วงวดนี้คุณยายฝันอะไรบ้างคะคุณยาย
สับมือเจ้า
ฝันว่าได้เก็บหอยจุ๊บ
หอยจุกอับเจ้าทุกคืนทมทมลัง
ตุดๆแหลมๆเนาะหอยจุ๊บเขาเรียกหอยจุ๊บ
ปุก ปุกเวง
จ้ะได้เยอะไหมคะคุณยาย
หรือบานเจ้านี่ครับโทรศัพท์คนไอ้ก็พี่ซ้อมฟังที่โทรศัพท์ตุงธมาตุงธมาสักก็
อ๋อ อ๋อ
ตั้งสากเจ้าก็มันก็บ้านดักอือปวดดักตุงปวด
อ๋อ
ปวด
ครับ ไปเก็บหอยคนเดียวบอกคุณยาย
เนี่ยเองตัวเอง
อ๋อฝันว่าคุณยายฝันว่าได้ไปเก็บหอยจุ๊บได้เยอะมากค่ะท่านผู้ชม
ใส่ผ้าถุง
ใส่ผ้าถุงเก็บหอยจุ๊บใส่ผ้าถุงคุณยายเนาะ <laughs> แล้วคุณยายตีเป็นตัวไหนเนาะ
ทองโทรศัพท์มาสเมา ตึกเขื่อนมันเขื่อนเต้ตึกตึง
อ๋อที่
มันเขื่อนตึง
ห้วยเนาะเก็บที่ห้วยค่ะท่านผู้ชม
เออตามซึ่งมันก็เขื่อนเต้
อ๋อไม่ใช่เก็บที่เขื่อนเนาะ
มันเขื่อนก็เขื่อน
อ๋อ
ตึง
ค่ะ ไหนคุณยายงวดนี้จดไว้หรือยังคะคุณยายไปเอาตัวเลขมาให้ เอฟ ซี ดูหน่อยค่ะคุณยาย
นี่จุดตัวอันแก
อ๋อคุณยายก็จดไว้แล้วนะคะท่านผู้ชมงวดนี้นะคะ อุ้ยเสียดายงวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมคุณยายได้ตัวเลขก็จดไว้ใต้หมอนเลยนะคะแต่ว่าแอดก็ไม่สนใจตัวเลขของคุณยายค่ะท่านผู้ชม
นี่ลิงแก
<laughs> อ๋ออันอันนี้ของงวดนี้ใช่ไหมคะคุณยาย
เออหมดนี่เห็นสับคืน
อ๋อเดี๋ยวแอดจะให้ดูของงวดที่ผ่านมาก่อนนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชมคะงวดที่ผ่านมาคุณยายก็จดไว้เจ็ดแปดกับเจ็ดเก้าเนาะคุณยายเนาะ
อืม
แล้วก็บอกให้แอดมิวซื้อแอดมิวไม่สนใจ ก็เลยไม่โชคดีนะยายเนาะ โอ้โห คุณยายก็ตีความฝันเองและก็จดไว้เองนะคะท่านผู้ชมซึ่งงวดก่อนคุณยายก็ฝันว่าจับปลาได้เยอะเนาะ
จุดตุก เออ
แต่เราไม่ได้
มันติงยัว
ตีความฝันเนาะเพราะว่ากลัวตัวเลขจะเยอะค่ะยาย <laughs> ก็เลยเอาแต่
แต่บันเจอเราแบบตาเกียมันบด
อ๋อ งวดก่อนฝันว่าจับปลาได้เยอะเนาะ ทีนี้ยายก็ตีเป็นเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะยายเนาะอ๋อ
อังกฤษ
คุณยายก็ไม่ได้ซื้อใช่ไหมคะ
มันติงก็มันเส้นกีมันเส้นกีเปียกกี
อ๋อคุณยายก็ไม่ได้ซื้อค่ะท่านชมบอกให้ลูกบอกให้ลูกซื้อซื้อให้แต่ว่าลูกก็ไม่ได้ซื้อให้นะคะท่านผู้ชมก็เลยไม่โชคดีนะคะแต่ว่าของงวดนี้นะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะคุณยายก็จดไว้แล้วนะคะเป็นลายมือของคุณยายเองนะคะท่านผู้ชม คุณยายก็ได้เจ็ดห้าหกเจ็ดแล้วก็สามแปดนะคะท่านผู้ชมคะ
apa nah
ได้จากความฝันเนาะคุณยายเนาะ
Isap
คือคุณยายตีความฝันเองนะคะท่านผู้ชม ก็เราก็เอาตามความฝันของคุณยายนะคะให้คุณยายตีให้ค่ะเพราะว่างวดที่ผ่านมาคุณยายก็ตีได้แม่นนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าแอดไม่ได้นำเสนอนะคะ มีเจ็ดห้าห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกแล้วก็สามแปดแปดสามนะคะ หกเจ็ดก็ตรงกับเลขเก่าของแอดค่ะยาย
อืม
งวดที่ผ่านมาก็ฝันว่าเด็กโบกเด็กโบก ตัวเลขหกเจ็ดตัวเดียวค่ะคุณยาย แล้วฝันยังไงต่อคะคุณยาย
จำมือมันสั้น
อ๋อต้องรอดูคืนนี้อีกใช่ไหมคะคุณยาย
จำมือมันสั้น
อ๋อคุณยายช่วยตีความฝันให้แอดหน่อยค่ะคุณยาย เมื่อคืนแอดฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยค่ะคุณยายแล้วก็ให้เด็กน้อยกินนมด้วยค่ะยาย
นมก็นึ่ง
นมก็หนึ่ง
เออ
ก็อุ้มเด็กน้อยค่ะยาย
อุ้มนี่ก็เลขห้าเลขเอเลยนี่
อ๋อ
ห้าหนึ่งเอบ่
ห้าหนึ่งบอกคุณยาย
เก่งห้าหนึ่งนะ
ก็แอดตีว่าห้าเก้าเก้าห้าค่ะยาย
เออ
หรือว่า ถ้าสามตัวก็เอา หนึ่งห้าเก้าไหมคะยายอ๋อ แอดเพิ่งฝันสดสดร้อนๆนะคะท่านผู้ชมค่ะเมื่อคืนแอดฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ได้ให้เด็กน้อยกินนมของแอดนะคะ ก็สังเกตดูนะคะท่านผู้ชมถ้าว่าฝันแบบนี้จะมีโชคเนาะยายเนาะ
มันโชคเอง
ใช่เมื่อเช้าแอดพิมพ์ไปดูที่ Google ค่ะยายเขาบอกว่าจะได้รับโชคใหญ่ค่ะคุณยาย แต่ไม่รู้จริงไม่จริงเราก็ไม่รู้เนาะยายเนาะก็เป็นเพียงความฝันค่ะยาย
เคยเตี้ยนให้บ้าน
อ๋อ อ่ะคุณยายตีความฝันให้แอด ชัดๆอีกรอบหน่อยค่ะมีตัวไหนบ้างคะคุณยายความฝันของแอดคะ
อันถ้ากูงาก็เลขห้า
ต้นงาเลขห้า
เออก็ถ้าดักก็ หนุ่มก็นึ่ง
นมก็หนึ่ง
เออ
ห้าหนึ่งหนึ่งห้า
ห้าหนึ่งหนึ่งห้า
ห้าหนึ่งหนึ่งห้ากับ แล้วโกนก็เก้านะภาษาชาวบ้านโอ้อย่าเสียงดังเนาะอย่าเสียงดัง ภาษาชาวบ้านโกนก็เก้างาก็ห้านมก็หนึ่ง
นมก็หนึ่ง
เก้าห้าหนึ่งเนาะยายเนาะ
หนึ่ง
โอ้คุณยายตีให้ก็เก้าห้าหนึ่งนะคะท่านผู้ชมความฝันของเอสนะคะ ให้ท่านผู้ชมลองไปพิจารณาดูนะคะว่าจะตีเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะงวดนี้คุณยายก็ให้มาแล้วนะคะท่านผู้ชมมี เจ็ดห้าห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกแล้วก็สามแปดแปดสามนะคะเป็นตัวเลขของคุณยายพญาบึ้งนะคะท่านผู้ชมคะถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านเนาะยายเนาะ
เออผ่าน
แต่ว่าของงวดที่ผ่านมาคุณยายก็ตีได้แม่นนะคะท่านผู้ชมตีได้เจ็ดแปดแปดเจ็ดกับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชมตัวเลขก็ออก เจ็ดแปดเจ็ดเนาะยายตัวเลขออกแปดเจ็ดแต่ว่าไม่ได้ซื้อนะคะท่านผู้ชมคะก็เลยไม่โชคดีนะคะท่านผู้ชมคะงวดนี้คุณยายมั่นใจอีกไหมคะคุณยาย
ยายชะมัน
โอ้มั่นใจเนาะคุณยายเนาะอ๋อ
ก็มือจะยกไม่เกียด
ก็ลองพิจารณาดูเนาะคุณยายเนาะถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่าน
ผ่าน
ค่ะคุณยายเพราะว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ
เออมันแนวทางอ้อย
โอ้คุณยายก็มาแบ่งแนวทางโชคลาภให้กับ เอฟ ซี นะคะท่านผู้ชมเพราะว่า คุณยายกับเอสก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะคุณยายว่าเลขจะมาตัวไหนเนาะ
คนเคยมาคนเด้งจังจัง
อ๋อ
ទីចង់ឲ្យបងប្អូនត្រូវគ្រប់គ្នា
จะไม่มีใครรู้นะคะ ท่านผู้ชมว่าตัวเลขจะมาตัวไหนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่บุญวาสนาเนาะยายเนาะ
ស្នាប់យើងកើតមួ
ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง Channel โชคดีไปกับคุณยายพญาบึ้งนะคะ ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ
ធុ ត្រូវទាំងអស់គ្នា
ค่ะโชคดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะ
គុណព្រះ អត់ត្រូវចោ ព្រះ ចា
ขอบคุณค่ะ